สวัสดีค่ะ
อันนี้
เราก็มาที่ตู้กาแฟเต่าบิน
ซ่าซ่าไหม
ตู้กาแฟเต่าบินนะ เอาเป็นกาแฟเนี่ย
เอาอะไร
เอากาแฟ
โอ้ก็พูดมาสิ
กาแฟ
กาแฟอะไรเนี่ยเหรอ
อันนี้มันนมโกโก้คาราเมลกาแฟอยู่นี่
โอเค อืม
มีเอสเปรสโซ่
กาแฟอะไร
มันมีเย็นบ่อ่ะ
มันก็มีร้อน เย็นดิ ต้องเอาแบบเย็น เฮ้ย ยกเลิกไอ้บ้า
นี่ไง
อืม
นี่ไง คาปูชิโน่เย็นนี่ สี่สิบบาท
อืม
ลองดูเนาะ เอา หวานพอดี หวานมาก เอาหวานพอดีแล้วกันเนาะ
อืม
รับหลอด รับฝา
อืม
ปั่นไหมไม่ต้องปั่นเนาะ โอเค
แล้วถ้าปั่นบวกห้าบาท
ไม่ปั่นละ อ่ะ ซื้อเลย ก็ ซื้อแก้วเดียวพอนะคะ แบ่งกันลองทานดู กาแฟเต่าบิน เห็นเขาว่ามันอร่อยนะอร่อยนะ
นี่นี่ดูดู อ้าวใส่เบอร์โทรอยู่
ต้องใส่เบอร์โทรด้วยนะคะ ขอกดยอมรับ
โอ้ มันปีกว่านะ
นั่นคืออะไร สมัครสมาชิก เขาสมัครให้ฟรีปะ
อะไรอ่ะ สมัครสมาชิกเตาบิน
เมื่อดื่มเต่าบินครบสามสิบกระป๋อง ยอมรับ อืม มันคงสมัครไปตามเบอร์โทรเราแล้วล่ะ
เช็คคูปอง อ๋อถ้าเธอนั่นจะต้องเอานี้นี้คืออะไรสมัคร
อืม ปิดไปก่อนยังไม่เอา ไว้เอาครั้งต่อไป ปิด อืม
อันนี้คืออะไร
อัปเกรดจาก การเป็นเต่าแตะทันที อ่ะ
ปิด
ปิด
สมัครฟรีเลื่อนอะไร
อืม
เนี่ยนะ
add ไลน์ add ไลน์
น่าจะ add ไลน์ไว้นะครับ
ป๊าป๊ากด add ไลน์เด้ เข้าไปที่ไลน์ แล้วก็สแกน คิว อาร์ Code เพิ่มเพื่อน
เฮ้ยนี่หลอดมาแล้ว มายัง ยังไม่มา
มาแต่ฝา เนี่ย ได้ ได้ ได้ฝามาแล้วเนี่ย ได้ฝามาแล้วเนี่ย add ไลน์เพิ่มเพื่อน โอเค นั่นแหละ บวกเพื่อน เราจะใช้เวลารอสักแป๊บหนึ่งนะคะ
โอเคไปร้อยหกสิบนาที
กาแฟเต่าบิน
ถ่ายรูปคู่กับ ตู้เตาบิน โอ้โหแม่งไม่เห็นเลยแล้ว
มันย้อนแสงไง
ก็ปิดแสงที่โอ้
มายังอะมาจาก มาจาก
ไม่เห็นแล้วตู้
มันก็จะมีขั้นตอนโชว์
เนี่ยรอสี่สิบนาที เอาแล้วไม่เอาแก้วอ่ะ
แก้วอะไรละ ฝามันมาตลอด
ใช้หลอดแข็งดีว่ะ
แค่นี้น่ะ คงใกล้จะได้กินละ สิบแปด วินาที โอเค กาแฟเต่าบินมาแล้ว
เอาดิ
หยิบสิคะหยิบค่ะหยิบ
เสร็จแล้วค่ะ อย่าลืมปิด
เสร็จแล้วค่ะ
หลอดฝา นะคะ
มานั่งนี่ ปิดฝา แล้วก็ จิ้มตรงนั้น โอเค เราก็จะมาชิมกันนะคะ ก็จะอารมณ์คล้ายๆ อเมซอน หรือไม่ก็ ชาวดอยอะ แต่ว่ามันจะมันกว่า ถามว่าโอเคไหมก็โอเค
กูไม่กินกาแฟนะ